สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอแนะนำตัว ทริมเมอร์เราเตอร์ที่มีอยู่ในท้องตลาดส่วนใหญ่นะครับของเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มแบรนด์ Bosch Makita แล้วก็มี Gema นะครับ อันนี้จะมีอย่างเราเตอร์เนี่ยเป็นราคากลางราคาสูงขึ้นมานะครับ หรือว่า ทริมเมอร์มีราคาสูงขึ้นมาหรือว่าราคากลางนะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มเกรดที่เป็น Gema เราก็จะราคาเบาลงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไล่เรียงให้ดูกันทุกโมเดลเลยครับ ครับเจ้าเราเตอร์หรือว่า ทริมเมอร์เนี่ยเขาจะมีดอกมากมายเลยครับ ซึ่งเป็นลักษณะการกัดตามหัวดอกเขาครับลักษณะหัวกัดก็จะมีต่างๆกันไปนะครับ แต่ว่าแกนจับนะครับ ถ้าเราเตอร์เนี่ยจะเป็น สี่ หุ่นหรือว่าครึ่งนิ้ว สิบสองจุดเจ็ด มิลนะครับ แล้วก็เป็น ทริมเมอร์นะครับสองหุ่นหรือว่า หกจุดสาม มิล แต่ว่าในตัวบ้านเราก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือรุ่น แปด มิลที่เราจะรีวิวกันในวันนี้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวแนะนำในกลุ่มที่เป็นราคาหมื่นนิดๆกันนะครับ ก็คือกลุ่มที่เป็น Made in Japan ก็จะเป็นของ Makita ตัวนี้นะครับ มีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือ เอฟ อาร์ พี สองสามศูนย์ศูนย์ เอฟ สี่ กับ สองสามศูนย์สาม เอฟ สี่ ตัวนี้ สองสามศูนย์ เอ่อ สองสามศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับเขาจะให้วัตต์ที่เยอะก็คือ สองพันสามร้อย วัตต์ แต่ถ้าเป็นตัว สองสามศูนย์สาม เนี่ยเขาจะเป็น สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีปรับรอบได้นะครับอ่า ส่วนเปิดเดี๋ยวฟังเสียงกันดู เปิดมี soft start แต่ปิดจะไม่มี soft start นะครับ แต่เจ้าตัว สองสามศูนย์สาม เอฟ ซี เนี่ยนะครับ ก็จะให้ตัวปรับรอบไปเช่นกันนะครับ เปิดฟังเสียง มี soft start แต่ปิดมีเบรกแล้วแต่ท่านชอบนะครับ ราคาพอๆกันนะครับหมื่นกันนิดๆไม่เกินพันบาท ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ถัดมาจะเป็นซีรีส์ที่ต่ำลงนะครับ แต่ยังเป็นของ Makita เหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็น Made in Japan นะครับ ก็เป็นรุ่น หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้วัตต์จะน้อยลงนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แต่ถ้าเป็น หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ จะให้วัตต์ไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เจ้า หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับ วัตต์น้อยกว่านะครับ แต่ฟังก์ชันเขาอาจจะเด่นกว่าก็คือเดี๋ยวลองเปิดกันดูนะครับ อ่า มันจะมีเบรก แต่เปิดก็จะไม่มี soft start นะครับ ตัวนี้ไม่มีปรับรอบ แต่อาศัยว่าราคาเบาลงนะครับ เกือบหมื่นแต่มันยังไม่ถึงนะครับ ส่วนเจ้า หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันดู ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ไม่มีปรับรอบนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ เปิดติดเลย ปิดไม่มีเบรกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่จะได้วัตต์เยอะกว่า ก็จะต่างกัน ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ แปดเก้าพัน นะครับ ครับสำหรับเจ้ากลุ่ม Made in Japan ที่กลุ่มราคาเกือบเกือบหมื่นหรือว่าหมื่นนิดๆก็มีอยู่ สี่ รุ่น แต่ถ้าเป็นรุ่นในท้องตลาดเลยนะครับ ที่นิยมกันนะครับ ก็จริงๆเป็นรุ่นนิยมก่อนแล้วกันนะครับ ที่มีจำหน่ายเยอะมากๆในท้องตลาดเลย ก็คือเจ้ารุ่นนี้ครับ เอ็ม สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ของ Makita นะครับ หรือว่าบางทีที่กล่องเขาจะเขียน เอ็ม สามหกศูนย์ศูนย์ บี เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเจ้ารุ่นนี้มันมาจากรุ่นของ Magtech นะครับ ที่แปลงมาเป็น Makita นะครับ เจ้ารุ่นนี้นี่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็คือ Magtech ตัวสีส้มๆนั่นแหละครับ ตัวเดิมตัวเดียวกัน ตัวนี้เขาก็จะให้ฟังก์ชันมาไม่ถึงก็เยอะมากนะครับ ไม่มีหัวดูดฝุ่นไม่มีอะไรไม่มีปรับรอบนะครับ แล้วก็แต่ก็มีรั้วให้ เดี๋ยวลองเปิดฟังเสียงกันดู ครับ เปิดแล้วจะติดเลยนะครับ ปิดก็ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ไม่มีปรับรอบไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พัน ปลายๆนะครับ ครับเจ้าตัวนี้ข้อเด่นของเขาก็คือพวกอะไหล่พวก การดูแลเนี่ยมันมีเยอะในท้องตลาดนะครับ แต่ว่าก็จะมีพวกเจ้าน้องใหม่ตัวนี้นะครับของบอสนะครับ ตัวนี้จะดูน่าใช้ขึ้นนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณพันบาท ตัวนี้บอกราคาเลยอยู่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆนะครับ แต่เจ้าตัวนี้จะให้ฟังก์ชันไปค่อนข้างครบเลยนะครับรั้วเฟรนช์เนี่ยสวยนะครับ มีตัวอะแดปเตอร์หัวดูดฝุ่นไปให้นะครับ แล้วก็ปรับรอบได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันดูตัวปรับระยะหรือว่าตัวล็อกอะไรเงี้ยงานดีมากๆครับ ขณะเดียวกันวัตต์เขาก็ให้ไป สองพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้จะ option ดีแพงกว่ากันกับ Makita รุ่นนี้อยู่ประมาณพันบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงกันดูนะครับ อ่าเปิด เปิดมี soft start นะครับเนี่ยแล้วก็อันนี้ปรับรอบได้ อ่าอันนี้ เรียกว่าถ้ามีกำลังหน่อยตัวนี้ก็น่าใช้นะครับ ตัวนี้ สี่พัน ปลาย ห้าพัน ปลายนะครับ ก็จะมีตัวทางเลือกอีกทางหนึ่งถ้าเป็นในกลุ่มตลาดล่าง ตลาดล่างนี่จริงๆก็มีกันหลายแบรนด์นะครับ แต่ของไทยคอมพิวเตอร์เอาของเจมามาจำหน่ายนะครับ ซึ่งถ้าท่าน เปรียบเทียบดูได้ครับทุกแบรนด์ไม่ต้องกังวลใจ เพราะว่าแต่ละแบรนด์มันก็มีเขาเรียกว่าจุดเด่นของเขานะครับ เริ่มต้นที่เจ้าตัว เจ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับของ Makita ที่เป็น Magtech นะครับ มันเหมือนจะ Copy Copy กันมาทำนองนี้นะครับ แต่มันจะเพิ่มฟังก์ชันนะครับ ก็คือว่ามันจะมีตัวปรับรอบได้ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ อ่าเราขึ้นมันจะมี soft start แล้วก็จะมีปรับรอบได้นะครับ อ่าแต่ปิดไม่มีเบรกมันก็จะวิ่งไป เจ้าตัวนี้ สองพัน ปลายๆนะครับ กล่องก็จะให้เป็นพลาสติกไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จริงๆเขามีตัวถ้าอยากจะดูดฝุ่นเขาก็แถมไปด้วยนะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่กลุ่ม สองพัน กลางนะครับ ปรับรอบได้นะครับ มี soft start ตัวนี้จะเป็นตัวที่เรียกว่าเอามาแรกๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันดูนะครับ อ่า มันจะขึ้น มี soft start นะครับ ตัวนี้ก็นิ่มนวลนะครับ เดินขึ้นเดินลง แต่เขากดล็อกล็อกอย่างนี้ครับ แต่ถ้าท่านอยากจะดูดฝุ่นเขาก็ให้ไปเลยนะครับอะแดปเตอร์หัวสวมดูดฝุ่นแบบนี้นะครับ หรือบอกในกลุ่มเราเตอร์ที่กล่าวมาทั้งหมดเขาจะให้เป็นใส่กับ trimmer ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ เป็นหัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับ เนี่ยครับหัวอะแดปเตอร์ที่เราสามารถใช้กับ trimmer หรือว่าแกนสองหุ่นได้นะจะมีให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าถูกหรือแพงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นลักษณะ เรียกว่าแกนเนี่ยใช้แกนแปดมิลก็ได้นะครับหรือว่าแกนตัวสองหุ่นก็ได้นะครับ ก็มีอยู่สองรุ่นก็คือบอสนะครับแล้วก็เป็นตัวเจมาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลักษณะเขาเรียกว่าพลังแล้วกันนะครับผมขอเรียกว่าจริงๆแกนจับแล้วมันมีแกน แปดมิลหรือว่าแกนทั้ง หกจุดสาม มิลหรือว่าสองหุ่นมันจะมีลักษณะนี้ครับกดได้นะครับกดแล้วก็ลากเนี้ยนะครับเหมือนกันนะครับกดแล้วก็ลากได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นของบอสนะครับบอสก็ให้ไปครบเลยครับมีหัวดูดฝุ่นแบบนี้ให้เผื่อจะใช้ accessory แล้วก็ตัวตั้งนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นเขาคือ จี โอ เอฟ หนึ่งสามศูนย์นะครับตัวนี้ใช้แกนแปดมิลจริงๆผมมีดอกแปดมิลด้วยนะครับดอกแปดมิลมันจะดูก้านใหญ่กว่าตัวสองหุ่นหรือว่า หกจุดสาม มิลอ่ะตัวนี้เปิดแล้วเขาจะมีปรับรอบได้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ามันจะมี soft start แล้วก็ขึ้นปรับรอบได้เปิดค้างนะครับ อ่าเนี้ยแล้วก็กดได้เงี้ยครับกดได้นะครับอ่าลากเดินนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพัน ปลายๆนะครับ ครับตัวนี้ก็กดได้หรือว่าจะเป็นตัวนี้ครับแกนสองหุ่นหรือว่าใส่แปดมิลได้นะครับแล้วก็กดได้ตัวล็อกนะครับตัวนี้ให้ไปตัวหัวดูดฝุ่นหรือว่ามีเฟนหรือว่าให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเปิดฟังเสียงกันดูนะครับ ปรับรอบได้นะครับ นะครับก็มีปรับรอบได้ ช้าเร็ว ครับเปิดที่ soft start นะครับตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แต่ตัวนี้เขายังแถมตัวดอกไปให้ด้วยนะครับนะฮะแถมไปให้อีกหกดอกถ้าเกิดท่านจะใช้ก็ save ดอกไปได้ด้วย เนี่ยครับตัวแกนของเขาจะให้แปดมิลไปหรือว่าท่านจะเปลี่ยนเป็นตัวสองหุ่นหรือว่าตัว trimmer ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถัดไปจะเป็นกลุ่ม trimmer นะครับตัวนี้เป็นตัวแบบมือจับนะครับของ Makita ตัวนี้จุดเด่นคือปรับรอบได้นะครับเป็นเสื้ออลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ฟังเสียงกันดูนะครับ อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นนะครับ ครับ อ่าก็ประมาณ สี่พัน ต้นๆนะครับราคา ครับตัวนี้บางทีจับนานๆอาจจะมีร้อนบ้างนะครับถัดไปจะเป็นตัว ของบอสนะครับตัว trimmer นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัว จี เค เอฟ ห้าห้าศูนย์ ตัวนี้วัตต์ก็จะเยอะมากสุดในกลุ่มของเอ่อ trimmer แบบมือจับนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นแบบมือจับอย่างนี้ trimmer เดินมือคำว่า trim คือเดินมือนะครับครับเดี๋ยวฟังเสียงกันดูนะครับ ก็เสียงดุแต่ว่าสายของเขาจะออกด้านข้างครับก็จะแตกต่างจากกลุ่มอื่นๆหรือว่า Makita Makita จะก็จะมีตัว สามเจ็ดศูนย์เก้านะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นของ original ของ Makita เลยนะครับตัวนี้ห้าร้อยสามสิบวัตต์วัตต์จะเบาลงนิดนึงนะครับก็ดูเทียบกันแล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับตัวนี้ก็จะ สองพัน ต้นๆนะครับหรือว่าแล้วแต่ท่านจำหน่ายนะครับอันนี้ฟังเสียงดู ครับ วันนี้ก็จำหน่ายไปเยอะ ส่วนของ ทริมเมอร์ที่เป็นของ Makita ก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Magtech ที่แปลงมาเป็น Makita รุ่น เอ็ม สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ บี ตัวนี้เนี่ยก็วัตต์เท่ากันนะครับ ห้าร้อยสามสิบ แทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ครับ body ก็ดูจะต่างกันนิดนึง ตัวนี้จะเป็น สีดำแล้วก็ตรงนี้อาจจะมีไม่มีเฟือง มีเฟืองตรงนี้นะครับ ฟังเสียงดูนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตีได้ว่า สองพัน นิดๆนะครับอ่า แล้วก็จะมีกลุ่มราคาย่อมเยานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจม่านะครับ ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่วัตต์ก็ยังไปเชื่อมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่าวัตต์เนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มจีนเนี่ยผมไม่ว่าอะไรทุกแบรนด์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่แน่นอนครับ ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ราคาก็ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงกันดูนะครับ อ่า ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จำหน่ายไปเยอะนะครับ ตัวนี้มีเฟืองนะครับ แล้วก็เป็นทองเหลืองนะครับ ครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็มีตัวพันปลายๆนะครับ พันเก้า พันแปด อะไรก็ว่าไป แต่ว่าเป็นของสเตเล่นะครับ ของสเตเล่จะสายไฟออกข้างเหมือนกันนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เดี๋ยวฟังเสียงดู อ่า ก็ประมาณนี้ก็ได้ราคาเบาลงนิดนึงพันปลายๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็แล้วแต่ท่านชื่นชอบเลยว่าชอบแบรนด์ไหนหรือว่าชอบบริการหลังการขายของเจ้าไหนยังไงไม่ว่ากันนะครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น ทริมเมอร์เราเตอร์หรือว่าเป็นแบบพลังที่กดได้เนี่ยทั้งหมดที่เราจำหน่ายหรือว่าที่นิยมกันในท้องตลาดนะครับ หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม